สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดียมี item มานำเสนอค่ะ นี่เลยค่ะ ผ้าคลุมรถ Suzuki XL7 ของแท้จากศูนย์นะคะ รวม VAT แล้วราคาอยู่ที่ 1,605 บาท เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตการคลุมรถให้ดูนะคะ อยู่ด้านหลังเรานี่เอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผ้าคลุมรถ XL7 นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ลูกค้าเดียจะบอกเลยว่าราคานี้คือถูกมากๆ และยิ่งตอนนี้นะคะ ฝุ่นเยอะมาก แดดก็ร้อนมาก เดี๋ยวก็จะหน้าฝนแล้วใครที่จอดรถด้านนอกถือว่าตอบโจทย์และเหมาะมากๆ ซื้อไปใช้งานได้ไม่เสียเปล่าแน่นอนค่ะ ถ้าสนใจโทร 097-454-5561 สั่งจองผ่านเดียได้นะคะ